สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะคะ วันนี้นะคะร้านออแทรคเตอร์มีรถเข้าใหม่นะคะ ก็จะเป็นรถคูโบต้า M ห้าพัน SU นะคะ คันนี้นะคะ สภาพยังเดิมอยู่นะคะ แต่ว่าเก็บรั่วเก็บซึมอะไรหมดแล้วนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณเอ่อ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท อันนี้ราคาต่อรองได้นะคะ สำหรับรถคันนี้นะคะ สิ่งที่จะได้ไปเลยก็คือใบดันนะคะ แล้วก็ผานหกค่ะ ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อรองได้นะคะ ถ้าสนใจนะคะสามารถมาทดลองขับ หรือว่ามาดูรถได้ก่อนนะคะ ที่อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ หรือว่าจะโทรมาได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม เจ็ด สอง สี่ หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง นะคะ ค่ะ อันนี้นะคะสภาพนะคะก็จะอันนี้ ดันหน้านะคะ นี่ค่ะ ล้อค่ะ ค่ะ อันนี้เบาะค่ะ หลังคา สภาพพร้อมใช้แล้วนะคะ ค่ะ ถ้าสนใจยังไงก็โทรมาได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม เจ็ด สอง สี่ หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง ค่ะ สวัสดีค่ะ